แม่ไปโรงเรียนกันเด้อจ้า สิฟ้าวไปไสน้องนุ่งอยู่ข้างบ้านก็บ่เคยให้ไปนำ
เนี่ยชื่อพี่จ้อนอยู่ข้างบ้านหนูเอง วันๆก็ไม่ทำอะไรนอกจากแข่งรถ จนเพื่อนๆให้ฉายาว่าจ้อนสายซิ่ง
เอ้าแจ๊สเด้
มันยังบ่ทันได้มาดอก มันก็มาช้าจั่งซี้ซุเที่ยนั่นล่ะ
ส่วนคนเนี้ยเพื่อนของจ้อน ฉายาแจ๊สสายหมอบ
เอ้าสิหมอบไปอิหยังรถก็จอดตั้งโดนแล้ว หมอมาแต่ไกลนี่มันปวดเอวมาแต่ขึ้นเลยเนี่ย เออเออ
และสุดท้าย จ่อย สายบันเทิง เพื่อนๆให้ฉายาพวกเขาว่า แก๊งสามจอ
สิเต้นอีกโดนบ่นี่ เขามาแข่งรถบ่ได้มาแห่บั้งไฟ พู้นเบิ่งเขาพู้น
อาทิตยา
มาค่ะ
สุพนี
มาค่ะ
พรชัย
โดดค่ะ
วรเชษฐ์
โดดค่ะ
อภิชัย
โดดครับ
เอ๊ะ สามคนนี้เขาโดดเรียนไปไหนกัน
เหมือนเดิมละค่ะครู
สวัสดีครับครู
อ่ะ นั่งสิ นี่เธอโดดเรียนไป10 ครั้งแล้วนะเทอมเนี้ย เพื่อนๆบอกว่าเธอโดดไปแข่งรถใช่ไหม
บ่แม่นครับครู
นี่เธอพูดกับครูอะใช้ภาษากลางสิ
ผมบ่ถนัดเว้าไทยแหมครับครู
เอาล่ะ นี่เธอรู้ไหม การแข่งรถมันอันตราย ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เธอจะว่ายังไง
ผมก็สิได้ค่ารักษาพยาบาล ตามจริงบ่เกิน30,000 บาทพู้นเดะครู
แล้วถ้าเกิดตายขึ้นมาล่ะ เธอจะว่ายังไง
ผมก็สิได้ค่าปลงศพอีก35,000รวมแล้วบ่เกิน65,000ครับครู
อืม เก่งนี่เรา แล้วมันคุ้มไหมกับชีวิตที่เสียไป
เอานี่ ค่ากองเชียร์ ที่เหลือของเขา
เฮ้ยเฮ้ยผู้สาวผู้สาวผู้สาวครับ กินข้าวกับหยังครับ คือบ่งามคักแท้
กินกับหยังก็ได้ตัวมึงหน้าปวก
คนอีหยังงามก็งาม ปากหมาคักเนาะ
เอ้อ ครูปอเอิ้นเราไปเว้าเรื่องโดดเรียนแล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านนำ เฮ็ดจั่งใดดีวะ
โอ้ย พ่อกับแม่เราไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพู้น เราอยู่กับตากับยาย เลาบ่กล้าด่าอิหยังเราดอก
เฮาบ่ย้านดอก แม่เฮาสิไปสนใจอิหยัง เอาแม่มื้อนี้คือกินเหล้าแต่เว็นแท้
เอากูเมื่อยเนาะเองงานมาเหมือนมือ
เมื่อยก็ไปนอนพักบ่แม่นสิมานั่งกินเหล้าจั่งซี้
อ้าวบัดนี้มึงมีหน้าที่เรียนมึงก็เรียนไปตัวมาสอนอย่างกูกูเป็นแม่มึงนี่เลย
ครูคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะ นั่งก่อนสิ ทันชนก ครูมีเรื่องอยากจะถามเราสักหน่อย เห็นว่าอยู่บ้านติดกับนายพรชัย
ค่ะครู
ที่บ้านของเขาเป็นไงบ้าง
พี่เขาก็อยู่กับแม่สองคนนะคะ
เท่าที่ครูคุยกับเขานะ ก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นเด็กหัวดีอยู่
ใช่ค่ะ ตอนอยู่ประถมพี่เขาเรียนเก่งมาก แต่พอพ่อเขาตาย พี่เขาก็เริ่มจะเกเรขึ้นนะคะ
อืม มีเรื่องสิปรึกษาเรื่องลูกชายค่ะ ขาดเรียนตั้งแต่10เทื่อแล้ว เลยถามหมู่ค่ะ ถามว่าเขาไปแข่งรถไหมค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่
สวัสดีครับครู
มึงมาบอกบักจ้อน กูสั่งให้มึงไปเรียนบ่ได้ให้มึงหนีไปแข่งรถ
ครูมาบอกแม่ผมบอก
มึงไม่ต้องไปโทษกูเพิ่นเลย กูเฮ็ดงานงงงนี่ส่งมึงไปเรียนนี่ แต่มึงหนีเรียน โดดเรียนไปแข่งรถนี่ มึงเฮ็ดจังซี่ติ
แม่สิไปฮู้อิหยังมึงมันกินได้แล้วจ้อนเป็นจังซี่แต่โดนแล้วแม่บ่ฮู้บ่
มึงสิไปไสบักจ้อน บักจ้อน
ฮัลโหลฟ้าออกมาถ่ายอยู่หม้องเก่า
เอ้า มื้อนี้คือแข่งค่ำแท้
เออฟ้าออกมาเอิ้นหมู่มาเบิดแล้ว เออ
โอ้ย เรื่องมื้อคืนนั่นเฮายังเสียวบ่ได้เซาเลย ไคตั่ว บักจ้อนมันหลบทัน
เออ บักปึดน่ะ มันถูกตัดขาแล้วเดะ กูไปเบิ่งมันมามื้อวานน่ะ
แม่นอยู่ เฮานึกว่าแม่นมันสิตายแล้ว
ได้ยินว่ามันได้ค่าสินไหมจาก พรบ. ตั้งว่า250,000พู้นเดะ
ได้เงินแบบจั่งซี้เฮาบ่เอาดอก เฮาขอมีขาสองข้างสิดีกว่า
เอ้อ มื้ออื่นมีงานคาราวานรถคลาสสิก น้องฝ้ายฝากมาชวนมึง แล้วบอกว่าขอซ้อนท้ายอ้ายจ้อนแหน่
ไปอยู่แล้วบ่พลาด
สิแต่งตัวไปไสคือแลงแล้ว
ไปบ้านหมู่ล้อนี่แหละ
ไปรอบนี้คือแต่งตัวดีแท้บอกมาดีๆสิไปไส
สิไปงานคาราวานรถคลาสสิกกับหมู่
แม่บ่ให้ไป
เป็นหยัง
บ่ให้ไปซื่อๆนี่
นัดกับหมู่ไว้แล้วบ่ไปบ่ได้ดอกแม่
ขี่มอเตอร์ไซค์มืดๆค่ำๆเดี๋ยวก็เกิดอันตราย เกิดอุบัติเหตุเทื่อก่อนมึงยังบ่จืออยู่บ่
แม่สิมาเป็นห่วงหยังยามนี้ซุมื้อแม่ก็กินแต่เหล้าเคยสนใจจ้อนอยู่ติ
กูเป็นแม่มึงนี่ บ่ให้ไปคือบ่ให้ไปคืนบ้านไปเลย คันนี้กูยังสิกูบ่มีดีกว่า
เออแต่มาบ่รู้เรื่องบ่ต้องเว้ากัน
ไปเลยมึงจะไปไหนมึงก็ไปฟ้าไป ฮัลโหล
ฮัลโหลเพ่นไอ้แสงตายแล้วเด้อถือรถบัสตำอยู่บ้านโนนงามนี่
ฮะ
ตายคาที่เลย
ไอ้แสง เป็นย้อนเฮานี่ล่ะ ไอ้แสงจังตาย
ฮัลโหล
จ้อน โตโชคดีแล้วที่โตบ่ได้ไปมื้อคืนนี่ รถพ่วงเบรกแตกตำหมู่เฮาตายบักหลายคน ดีอยู่เฮาหลบทันบ่ซั้นตายแท้
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่กับกลุ่มเพื่อนๆ พี่จ้อนก็เลิกแข่งรถแล้วหันมาช่วยแม่ทำงานช่วงวันหยุด
จ้อน แม่อยู่บ้านบ่
แม่บ่สบายนอนอยู่เทิงบ้านครับ ป้ามีหยังบ่ครับ
พอดีป้าเห็นแม่เลาขาดส่งประกันเมื่อเดือนที่แล้วก็เลยสิมาถามเบิ่งเป็นจั่งใด
ประกันอิหยังครับป้า
ก็ประกันชีวิตนั่นล่ะแม่โตเลาเฮ็ดไว้เลาย้านว่าห่าเลาเป็นอิหยังไปโตสิบ่ได้เรียนหนังสือ คือจั่งตอนที่พ่อโตตายก็ได้เงินประกันนั่นละมาส่งโตเรียนเท่าซุมื้อนี้
เมื่อพี่จ้อนรู้ว่าจริงๆ แล้วแม่รักและเป็นห่วงเขามากขนาดไหน พี่จ้อนเลยเลิกแข่งรถโดยสิ้นเชิง แล้วหันกลับมาตั้งใจเรียนเหมือนเดิม